ครับสวัสดีครับพบกับช่างทูนวินเทจนะครับก็เอากันตรงหน้างานเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามา อยู่กันตรงหน้างานเลยนะครับก็ จากที่ลูกค้าบอกนะครับไม่ค่อยมีแรงนะครับแล้วก็ เป็นสว่านสองยี่หกนะครับ ก็เมื่อกี้ลองเทสแล้ว อาการเป็นไงบ้างนะตา
เหมือนเฟืองมันรูด
อ๋อเหมือนมีอะไรเสียอยู่ภายในใช่ไหม
ยังไง
ภายใน เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเขามีอะไรเสียมานะครับ ไม่หลุดใช่ไหมตรงนี้
ไม่รูดลูกปืนดี
ตัวเสียบ่อยนะครับก็ยังดีอยู่นะครับไม่ไม่หลุด เทสกำลังลูกสูบอ่าไม่หลุดอ๋อหลุดลูกเกี้ยวไปแล้ว ทดสอบแรงอัดลูกสูบสิ
ดี
อ่าแรงอัดดีนะครับแรงอัดที่ลูกสูบดี อ่ะไปดูที่ชุดหน้าแล้วกันตอนนี้ หยิบชุดหน้ามาดูนะครับชุดหน้าตรงนี้ อ่ะถอดชุดหัวออกก่อนนะครับถอด แล้วมาดูซิลูกกระทุ้งหักไหมนะครับ อ่ะก็วิธีนะครับก็วิธีเทสก็ให้เราอ่าเอาข้างหน้ามาดูก่อน ก็ตรงนี้นะครับเป็นลูกหรือว่าเป็นแกนกระทุ้งนะครับวิธีเราอยากรู้ว่าเขาหักไหม หรือว่า มันหักคาหรือว่ามัน ไม่มันไม่ทำงานนะครับก็ให้หมุนตรงนี้หมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปมองหน้าอ่ะ หมุนเสร็จแล้วก็มองเข้าไปในนี้นะครับอ่ะหมุน ถ้าเวลาเราหมุนแล้วเขา วิ่งวิ่งหมุนตามมั่งไม่หมุนตามมั่งก็ สันนิษฐานได้เลยนะครับหักหักคานะครับหักคาอันนี้ก็ไม่หัก นะ ไม่หักด้วยนะครับเนี่ยไม่หัก เอาละงานนี้ มันไม่หักนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาวิเคราะห์อาการนะครับก็ มาดูตรงปลายเนี่ยมันเป็นหลุมลึกๆนะครับ อาจจะสึก หรือว่าอ่ามันบานไม่ส่งกำลังไปที่ท้ายดอกอ่ะ มันอาจจะสึกไปนะครับหรือว่า มันมันมันลึกเนี่ยเว้าๆเนี่ย อาจจะไม่ส่งกำลังไปดอกหรือเปล่านะครับนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองถอดถอดออกมาดูนะครับเดี๋ยวถอดแกนกระทุ้งออกมาดู อ่ะแกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกันดูระหว่างของเก่ากับของใหม่อันไหนสั้นอันไหนยาวนะครับ ก็สองขีดยี่สิบหกนะครับเราก็ ทำกันบ่อยนะครับแล้วก็ทำกันอยู่เรื่อยนะครับแต่ว่าอาการเสียก็ร้อยแปดเลยนะครับบางทีเล็กๆน้อยๆนะครับ บางจุดก็ เล็กๆน้อยๆนะครับเราก็มองข้ามไปนะครับ ก็อาจจะพลาดนะครับวันนี้ถ้า เพื่อนๆเข้ามา ติดตามรับชมนะครับก็ อาจชมกันนะครับแล้วก็ เผื่อจะได้นำเอาไปแก้ไขของตัวเองนะครับ เราก็ทำกันไปหลายตอนแล้วนะครับเนาะกับสองขีดยี่สิบหกนะครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็น ชมเพื่อเป็นการทบทวนนะครับเพื่อ เพื่อนๆบางคนบางท่านอาจจะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาติดตามนะครับแล้วก็ ของตัวเองมีอาการเสียนะครับ คือไม่ได้ติดตาม ช่องของช่างทูนวินเทจตั้งแต่เริ่มนะครับก็เราก็จะ ไม่ได้เข้าไปดูกันนะครับกับคลิปอื่นๆนะครับก็เอามาดูกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการ เปลี่ยนแกนกระทุ้งนะครับแล้วก็ วิธีเช็คว่าเขาเสียนะครับเสียแบบไหน คือมันเสียเสียคืออาการเสียเสียแบบไหนล่ะ อ่ะกลับมาดูนะครับก็ ตัวนี้ นะครับอย่างที่บอกน่าจะมีอาการปลายสึกไปนะครับปลายเป็นหลุม ปลายเว้าๆเป็นหลุมก็เลย เหมือนกับแยกไม่ค่อยแรงแล้วก็สกัดไม่แรง แล้วก็นะครับตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับเอาตั้งตรงนี้ให้หน่อย เนี่ยนะครับสังเกตจะมีแกนเล็กกับแกนใหญ่นะครับอันนี้เป็นแกนเล็กนะครับเรา จะไปซื้ออะไรก็ดูด้วยนะครับเป็นแกนเล็กหรือแกนใหญ่นะครับบางที เราซื้อไปแล้วมันจะไปใส่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้นะนะครับ จะเอาลงไปในตรงนี้ไม่ได้ ภายในเนี่ยนะครับ ก็คือเราก็ต้องสังเกตนะครับ หรือถ้ามีเวอร์เนียใช้เวอร์เนียวัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสองท่อนด้วยนะเนี่ย มันจะใหญ่ก่อนแล้วก็ไปเล็กนะครับ ส่วนอันนี้ที่เรามาเปรียบเทียบกันเนี่ยอันนี้จะเป็นท่อนเดียวนะครับก็อย่างที่บอกนะครับมีแกนเล็กแกนใหญ่นะครับ ตรงนี้หัวจะสูงนะครับแล้วก็มนมนนะ อันนี้ของเก่านะครับก็ สึกเป็นหลุมนะ อ่าเดี๋ยวลองใส่เลยนะครับเดี๋ยวลองใส่เลย นะแล้วเดี๋ยวมาเทสกัน อ่ะมันก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับก็ไล่เรียงให้ดีนะครับ อ่าตรงนี้อ่ามีโอลิงด้วยนะครับโอลิงในนี่ ประกบไปแล้วก็มีโอลิงใหญ่ อ่าชี้มาทีละจุดโอลิงใหญ่โอลิงใหญ่ อ่าโอลิงใหญ่นะครับแล้วก็ อ่าแล้วก็มาด้วยบูท อ่าตรงนี้ อ่าแล้วก็ตามด้วย อ่าตัวประกบบน อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ
อืม อืมแน่น
ข้างบนสุดเขาจะข้างบนสุดก็จะมีโอลิงด้วยนะครับมีกันกระแทกอ่ะอยู่หนึ่งตัว อ่าเดี๋ยวให้ถอดออกมาให้ดู ในนู่นนะครับตัวนี้ มันมีกันกระแทกอยู่ตัวหนึ่ง
อืม เดี๋ยวตรงไหนมาใส่
นะ บางทีอ่าเรา นะครับซื้อตัวใหม่มาเขาก็จะมีมาแหละ อยู่ตรงนี้ปลายสุด ตรงนี้แต่ว่าบางทีมันแน่นมันก็จะคับอยู่ในกระบอกนะครับบางทีเราไปเบิกใหม่มาก็จะมีมา แต่นี้ สมมุติว่ามันมีอยู่ในกระบอกนะครับเราก็เอาตัวใหม่เนี่ยออกก็ได้นะครับหรือว่าเราจะตี ของเดิมนะออกมา ก็เราใส่ชุดชุดลูกกระทุ้งไปแล้วนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นกิฟ กิฟรัดนะครับกิฟรัดลูกกระทุ้ง ตอนนี้พอเราตีกิฟไปนะครับก็เราก็มาดูให้เขาลงร่องนี้นะครับเนี่ย อ่าทั้งสองฝั่งเลยนะนะครับ อ่าพลิกดูอีกแถบนึง อ่าลงไปแล้วนะครับก็ต้องลงไปรัดถ้วยนะครับถ้วยอ่ะ ถ้วยที่ประคองลูกกระทุ้งนะครับ ก็พอใส่เสร็จแล้วเราก็มาเทสนะครับลองตีข้างบนดูที่ มันหลุดไหมนะครับ อ่าแสดงว่าลงแล้วนะครับเข้าที่แล้วนะครับแหวนอะไรก็อย่าลืมใส่ด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวมันไม่ได้ระยะนะครับ อ่ะก็พร้อมแล้วนะครับเราก็ประกอบกลับเลยนะครับก็ ตะแคงลูกเบี้ยวไว้ก่อนนะครับแล้วก็ให้เข้าไปใน เข้าไปในลูกสูบนะครับเข้าไปในอ่า แกนบ่านะครับแกนบ่าอ่าแกนรูนะครับ แกนสลักเออพูดผิดนะครับเข้าไปที่แกนสลัก แล้วก็อ่า กดนะครับกดให้จมอ่ากดให้จม ค่อยอ่าดึบนะครับกดให้จม
เฮ้ยหอมมันเลอะ
อ่ากดพอเรากดอ่า พอกดละลูกเบี้ยวลงไปในเสื้อสูบแล้วนะครับก็เอาเกือกม้าใส่เข้าไป นะครับแล้วขั้นตอนนี้ก็ พลิกนะครับพลิกกลับมา แล้วเราก็จะงัดนะครับงัดเกิดงัดงัดงัดเกือกม้า อ่า งัดเกือกม้าแล้วก็กดเลยนะครับนี่ ถ้ามีเพื่อนนะครับอยู่ใกล้ๆก็ ให้เพื่อนตอกก็ได้นะครับขอยืมมือเพื่อนหน่อย เอาละ แล้วก็ใส่ตัวนี้เลยนะครับตัวแกนปรับนะครับแกนปรับ ใส่เสร็จก็โยกใส่เสร็จเราก็หมุนดูนะครับ เอาละ อ่ะก็จบลงไปนะครับกับคลิป อ่าวิธีการอ่าซ่อมแล้วก็เปลี่ยนแกนกระทุ้งนะครับกับปัญหาที่ลูกค้าเอามานะครับก็คือ แยกแล้วก็เจาะกระแทกไม่มีแรงนะครับมันไม่หักนะครับไม่หักแต่ว่า ก็คือตรงเนี้ย นะครับที่เราแก้ไขกันมานะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับแกนเนี่ยดูด้วยนะครับมันจะมีแกนเล็กแกนใหญ่นะนะครับ เอาละก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็คง อาจะได้ประโยชน์นะครับกับวิธีการแก้ไขนะครับเผื่อของเราเสีย ก็ลองดูนะครับหรือว่าถ้าขาดเหลือนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไหล่นะครับก็อย่าลืมนะครับทักข้อความหรือว่า inbox นะครับมาสอบถามกันนะครับ เอาละนะครับที่นำเสนอไปนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้นะครับไม่มากก็น้อยแล้วเดี๋ยว มีอะไรนะครับก็เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับงานซ่อมกันอีกนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างทูนวินเทจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ